สวัสดีครับ วันนี้จะแนะนำวิธีการใช้งานโปรแกรมตัวใหม่ล่าสุดนะครับ โปรแกรมที่ 17 กระทบยอดรายรับและรายจ่าย พร้อมกันในตัวเดียว ต่อยอดจากโปรแกรมที่ 6 นะครับ กระทบยอดรายรับ และโปรแกรมที่ 6.1 กระทบยอดรายจ่ายด้านเครดิตนะครับ หลังจากที่ทำรายรับและรายจ่ายใน 6 และ 6.1 แล้ว สามารถที่จะเอามารวมกันในโปรแกรมที่ 17 ได้ โดยการตรวจเช็คกับโปรแกรมด้านรายรับและรายจ่ายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่นะครับโปรแกรมนี้นะครับสามารถที่จะเอามารวมกันได้ทั้งรายรับและรายจ่าย หรือจะทำในโปรแกรมนี้ตัวเดียวเลยก็ได้นะครับ สามารถกระทบยอดด้านรับและด้านจ่ายในตัวเดียว เมื่อเรากระทบยอดด้านรายรับรายจ่ายแล้วนะครับ รายการตามธนาคาร ก็จะปรากฏให้เรา ตามเดือนนะครับ สามารถที่จะเช็คได้ว่ารับจากแยกประเภทแล้วจัดสรรออกมาจำนวนเงินกี่บาท จ่ายในแต่ละเดือนนะครับ ที่จัดสรรออกมามียอดเงินเท่าไหร่นะครับ ตรงกันกับธนาคารหรือไม่ พร้อมทั้งสามารถที่จะนำยอดยกมาจากแยกจากธนาคารได้ด้วยนะครับ และสามารถที่จะตรวจเช็คสถานะประจำวันได้ด้วยนะครับว่าแต่ละวันมีรับมีจ่ายเข้ามาในระบบ แล้วตรงกับธนาคารหรือไม่นะครับ ไปดูวิธีการทำเลยดีกว่านะครับ เมื่อท่านได้โปรแกรมนี้นะครับ เมื่อได้รับโปรแกรมนี้แล้วนะครับ ท่านก็จะได้ไฟล์สำหรับ Activate นะครับ ไปด้วยอีกไฟล์หนึ่ง ซึ่งต้องใช้ร่วมกันนะครับ ให้ทำการกดดาวน์โหลดนะครับ ไฟล์โปรแกรมที่ 17 นะครับ แล้วดาวน์โหลดไฟล์ Activate มาด้วยนะครับ เมื่อดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ ให้ทำการแตก zip ไฟล์โปรแกรมที่ 17 นะครับ โดยการคลิกเมาส์ขวา แล้วแสดงตัวเลือกทั้งหมดนะครับ ตัวเลือกเพิ่มเติม Extract here หรือ Extract File นะครับ ได้ทั้งสอง แล้วทำการตกลง จากนั้นก็จะได้ไฟล์นะครับโปรแกรมที่ 17 ให้ทำการย้ายไฟล์นะครับไปไว้ที่ไดดี นะครับ จากนั้นดับเบิลคลิกนะครับโปรแกรมขึ้นมา โปรแกรมนะครับก็จะถามหา Activate นะครับมีปุ่มเดียวนะครับที่สามารถที่จะกดได้ ดังนั้นปุ่มนี้นะครับ ให้ทำการกดที่ปุ่มสีเขียว Activate โปรแกรม แล้วไปหาไฟล์ Activate ที่ ได้รับนะครับ ที่ส่งมาให้คู่กันนั้นนะครับ จากนั้นทำการคลิกไฟล์แล้วเปิด แล้ว แอดมินก็จะบอกว่าให้ใส่รหัสผ่านอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ได้รับจากแอดมิน นะครับจากผมนั่นเอง หรือไม่ทราบนะครับให้ใส่ 60 ถ้าใส่ 60 นะครับ โปรแกรมก็จะมีอายุการใช้งานเพียง 60 วัน หากทำการซื้อโปรแกรมนี้นะครับ ก็จะสามารถใช้ได้ ตลอด ไม่มีวันกำหนดนะครับ ซึ่งไฟล์ Activate นี้นะครับสามารถใช้เฉพาะหน่วยงานที่ ผมได้กำหนด ไว้เท่านั้นนะครับหน่วยงานอื่น ไม่สามารถที่จะนำเข้าไฟล์แยกประเภทได้ จากนั้นปุ่มถัดไปนะครับ นำเข้าไฟล์ Excel จากแยกประเภท ปุ่มนี้นะครับเราต้องไปดาวน์โหลดไฟล์ Excel จาก ระบบ ELAS การดาวน์โหลดบัญชีแยกประเภทนะครับก็ ให้ไป ที่ระบบ โดยเข้าไปที่ ระบบบัญชี รายงานงบการเงิน บัญชีแยกประเภท ให้ เลือกเดือนตุลาจนถึงเดือนกันยา หมวดสินทรัพย์ ชื่อบัญชีนะครับเป็นเงินฝากออมทรัพย์ จากนั้นให้เลือกบัญชีที่ต้องการที่จะตรวจสอบ แล้วทำการค้นหา จากนั้นเราก็จะได้ไฟล์ Excel มานะครับ เมื่อท่านได้ Excel แล้วนะครับ ให้ทำการนำเข้าไฟล์ Excel จากแยกประเภท แล้วคลิกไฟล์ที่เราดาวน์โหลดนะครับทำการเปิด ตกลงอีกครั้งหนึ่ง เราก็จะได้ข้อมูลนะครับ ทั้ง รายจ่ายนะครับ รายรับ ส่วนรายการตามธนาคารยังไม่มีนะครับ ท่านต้องทำการบันทึกเข้าไปเอง หรือนะครับ หรือเราทำในโปรแกรมที่ 6.1 นะครับ ด้านรายจ่าย เราก็สามารถที่จะเรียกข้อมูลนั้นเข้ามาสู่โปรแกรมนี้ได้เลย โดยไม่ต้องไปกระทบยอดอีกครั้งนะครับ โดยเข้าไปที่โปรแกรมนะครับ 6.1 กระทบยอดรายจ่ายจากแยกประเภท แล้วทำการกลับไปที่หน้าหลัก แล้วทำการสำรองข้อมูล ได้ไฟล์สำรองข้อมูลเสร็จแล้วนะครับ ให้กลับมาที่โปรแกรมที่ 17 ท่านจะเห็นปุ่มนี้นะครับที่ผมซ่อนไว้ คือรวมยอดนะครับรายรับรายจ่าย เราก็คลิกตรงนี้แหละครับ คลิกตรงนี้แหละ พื้นที่ตรงนี้เนี่ยแหละครับ แล้วทำการเรียกไฟล์สำรองข้อมูล 6.1 ทำการเปิดนะครับ แล้วตกลง ระบบจะบอกว่าผสานข้อมูลสำเร็จนะครับ รายการหลักอัปเดต 386 นะครับ แล้วก็ผสานรายการตามธนาคารนะครับ 292 รายการตกลง ข้อมูลที่เราทำไว้แล้วนะครับ ในส่วนของโปรแกรมที่ 6 ก็จะเข้าสู่โปรแกรมที่ 17 เป็นที่เรียบร้อยนะครับ จะมีข้อมูลนะครับที่มีการแบ่งรายจ่ายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะโชว์ให้ด้วย แต่ทีนี้สถานะนะครับ จะบอกว่าไม่พบข้อมูลนะครับ ให้ทำการ refresh นะครับ refresh ตรงนี้นะครับ กลมๆเนี่ยนะครับ ลูกศร refresh ครั้งหนึ่งแล้วโปรแกรมจะทำการจับคู่ใหม่ครับสถานะนั้นก็จะบอกว่าสำเร็จสำเร็จสำเร็จทั้งหมดเลยนะครับ สามารถที่จะกรองนะครับ ยังไม่ได้จัดสรรหรือจัดสรรบางส่วนนะครับ เราก็สามารถที่จะดูได้เช่นกัน ในส่วนของรายการตามธนาคารนะครับ ก็จะมีข้อมูลในฝั่งรายจ่ายทั้งหมดนะครับ ด้านรายรับนะครับยังไม่มีนะครับจะมีแค่ในส่วนของข้อมูลของแยกประเภท ซึ่งสถานะจะเป็นรอจัดสรรนะครับ รอจัดสรร ในส่วนนี้นะครับผมยังไม่มีข้อมูล หรือยังไม่ได้กระทบยอดในส่วนของรายรับนะครับ จึงยังไม่มีข้อมูล ดังนั้นจะทดสอบนะครับ การเรียกคืนข้อมูลเข้ามาในโปรแกรมที่ 6 นะครับ เบื้องต้นนะครับ โปรแกรมที่ 6 นี้นะครับ ให้ไปบันทึกรายรับตาม statement ซะก่อนนะครับ สมมุติว่าผมรับเข้ามา ปี 2024 เดือนตุลานะครับ วันที่ 1ดังนั้นรหัส statement นะครับ ถ้าลำดับที่ 1 ของเดือนนะครับ ก็จะขึ้นอัตโนมัติคือ 10/1 จำนวนเงินสมมุตินะครับ 5,000 บาท แล้วทำการบันทึก จากนั้นกลับไปที่หน้าหลัก ไปแบ่งรายการนี้นะครับ 110/1 รายการนี้ก็จะเติมจำนวนเงินอัตโนมัติทั้งหมดนะครับ 120 บาทนำฝากวันที่เท่าไหร่ก็จะดึงวันที่ที่นำฝากในธนาคารมาอัตโนมัตินะครับ จากนั้นกดบันทึกแล้วบันทึกครบแล้วนะครับ ในส่วนของใบผ่านนี้ใบผ่านนั้นก็จะหายไปนะครับ หรือเราสามารถที่จะแสดงทั้งหมดได้ แต่จะมีผลต่างนะครับเมื่อทำในโปรแกรมที่ 6 เสร็จสิ้นนะครับ เราก็สำรองข้อมูล เก็บไว้นะครับ และสำรองข้อมูลแล้วนะครับ สมมุติว่าเราจะใช้วิธีเรียกคืนข้อมูลโดยเราได้ทำการสมมุติเราได้ทำการกระทบยอดรายรับนี้จนหมดแล้วนะครับ ให้มาที่ปุ่มนี้นะครับ แล้วไปหาไฟล์ที่สำรองข้อมูลไว้ด้านรายรับทำการเปิดนะครับ ก็จะอัปเดต 1 รายการ เข้าสู่โปรแกรมเป็นที่เรียบร้อยนะครับ และแสดงทั้งหมด ตรงนี้ตรวจพบนะครับ refresh ครั้งหนึ่ง มาหน้าหลักรายรับ แล้วแสดงทั้งหมดนะครับ จากนั้นกระทบยอดธนาคารก็จะขึ้นสถานะว่าสำเร็จนะครับ มีการแบ่งรายการเป็นที่เรียบร้อย จากนั้นมาที่ รายการตามธนาคาร ในธนาคารนะครับก็จะมีเงิน รับเข้ามานะครับ 5,000 บาทในธนาคาร แต่จะมีผลต่างนะครับ ขึ้นปุ่มสถานะว่าผลต่าง 5,000 บาท ของวันที่เท่าไหร่นะครับ ของวันที่ 1 นะครับ มีผลต่าง โดย RV นี้รับเข้ามา 120 บาทนะครับ สามารถเปิดดูในส่วนนี้ได้ด้วยนะครับ ว่า 5,000 บาทมีผลต่างนั้น ต่างอยู่ที่เท่าไหร่ ฝั่งนี้นะครับ รายการในธนาคาร ฝั่งนี้คือรายการตามบัญชีนะครับ หากเราคลิกนะครับก็จะทำการกรองเฉพาะส่วนที่ ใบผ่านที่เกี่ยวข้องนะครับ หรือเชื่อมโยงกันเท่านั้น อีกวิธีหนึ่งนะครับ เราสามารถที่จะ เริ่มใหม่โดยการใช้โปรแกรมนี้เลย โดยที่เราไม่ต้องไปผ่าน โปรแกรมที่ 6 หรือ 6.1 นะครับ เดี๋ยวผมจะล้างข้อมูลอีกครั้งหนึ่งนะครับ เมื่อคลิกปุ่มล้างข้อมูล นะครับ จะมีข้อความเตือนนะครับ ว่าอันตรายไม่สามารถที่จะ กระทำการนี้ ย้อนหลังได้นะครับ หากไม่สำรองข้อมูลนะครับ เรากดปุ่มสำรองข้อมูล เมื่อเรากดปุ่มล้างข้อมูลแล้วนะครับ ปุ่ม Activate ก็จะขึ้นมาให้ Activate อีกครั้งหนึ่งนะครับ ดังนั้น ไฟล์ Activate ให้เก็บไว้นะครับ ให้เก็บไว้ด้วย คลิกปุ่ม Activate นะครับ ใส่รหัส ผ่านที่ได้รับจากผมนะครับ หรือไม่ทราบให้ใส่ 60 ไปก่อน ตกลงนะครับ หากใส่ 60 นะครับ จำนวนวันใช้งานก็จะใช้งานได้เพียง 60 วัน และก็ชื่อหน่วยงานนะครับ สามารถใช้ได้ แค่หน่วยงานที่ผมกำหนดไว้ให้เท่านั้นนะครับ จากนั้นนำเข้า Excel จากแยกประเภทนะครับ เราต้องการที่จะตรวจสอบบัญชีใดให้ไปดาวน์โหลดบัญชีแยกประเภทบัญชีนั้นเข้ามา เมื่อเข้าสู่โปรแกรมเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ให้ไปตั้งค่ารายการ ตามธนาคารก่อน ย้ำนะครับ รายการตามธนาคารนี้นะครับ ต้องตรงกันกับ statement ทุกประการนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรายรับหรือรายจ่าย ยอดยกมานั้นนะครับ สามารถใส่ยอดยกมาจากต้นปีงบประมาณได้ หากเราต้องการที่จะตรวจสอบว่าสถานะประจำวันของบัญชีนี้นะครับ มีการรับเข้ามาและจ่ายออกไป ตรงตาม statement หรือไม่นะครับ เราต้องมาใส่ยอดยกมา และในส่วน ยอดยกมาณวันที่นะครับ ตรงนี้ เราสามารถที่จะกำหนดได้ว่ายอดยกมาณวันที่ 1 ตุลานะครับ จำนวนเงินกี่บาท สมมติว่า 1 ล้านบาท ประเภทนะครับในส่วนนี้ เราต้องการที่จะบันทึก เป็นรายรับหรือรายจ่ายใน statement นะครับ สมมุติว่าเป็นรายจ่าย รหัสอ้างอิงหรือเลขที่เช็คนะครับ รหัสอ้างอิงนั้นเราจะใส่เฉพาะในส่วนของรายรับนะครับ เลขที่เช็ค นะครับ ก็ให้บันทึกตาม เลขที่เช็คใน statement ที่ปรากฏนะครับ สมมติว่า 6 2 7 8 8 หลักนะครับ เลขที่เช็คต้องมี 8 หลัก จำนวนเงินนะครับ ให้บันทึกตาม statement เลย 2,000 บาท วันที่นะครับ วันที่นี้นะครับให้ใช้ ตามที่ วันที่ใน statement ปรากฏ หมายความว่าตามที่เลขที่เช็คนี้นะครับ โดนจ่ายออกไปนั่นเอง แล้วทำการเพิ่มรายการ เมื่อเพิ่มรายการเสร็จนะครับ ยอดเงินคงเหลือล่าสุดนะครับ ก็จะปรากฏขึ้นมาในรายการที่ 1 แล้วในส่วนนี้นะครับ รวมรายจ่ายก็จะมีผลรวมให้นะครับ รายการต่อไปหากมีรายรับ ให้คลิกที่รายรับ จากนั้นรหัสอ้างอิงจะรันให้เราอัตโนมัตินะครับ ตามวันที่ตามเดือน และลำดับ สมมุติว่าเราจะทำในวันที่ 10 นะครับ 2025 ระบบนะครับก็จะสร้าง 10/1 ในรายการที่ 1 ให้ แล้วใส่จำนวนเงินที่รับเข้ามา สมมติว่ารับเข้ามา 5,000 บาทในวันนี้นะครับ วันที่ 1 แล้วเพิ่มรายการ เมื่อบันทึกเข้าไปครบเดือนแล้วนะครับ ปุ่มนี้ปุ่มสามเหลี่ยมนี้สามารถที่จะเปิดเพื่อดูว่ารายการตามเดือนนี้มีกี่รายการ มีรวมตามวันที่ด้วยนะครับ ว่าวันที่นี้รับเข้ามากี่บาท จ่ายไปกี่บาทนะครับ แล้วจะมีนะครับปุ่มจัดการว่ามีผลต่าง ดังนั้นผลต่างนี้นะครับ คือยังไม่ได้ไปเชื่อมโยงกับบัญชีแยกประเมื่อตรวจเช็คแล้วนะครับว่าในเดือนนี้นะครับ เดือนตุลารับเข้ามาใน statement กี่บาท จ่ายออกไปกี่บาทนะครับย้ำนะครับว่าต้องตรงกันกับ statement ทุกประการนะดังนั้นเราเก็บรายรับรายจ่ายตาม statement ให้ครบก่อนนะครับ แล้วค่อยขึ้นเดือนถัดไป สมมติว่าเป็นวันที่ 3 พฤศจิกายนนะครับ รายรับยอดยกมานะครับ ไม่ต้องไปเปลี่ยนแปลงนะครับ ให้ใช้ยอดยกมาณวันที่ที่เราตั้งไว้นะครับ คือต้นปีงบประมาณ จากนั้นรหัสด้านรายรับนะครับ ก็จะรันให้เราลำดับที่1นะครับจำนวนเงิน 2,000 บาท เพิ่มรายการนะครับ จากนั้นเราไปตรวจว่ามีรายจ่ายนะครับ มีรายจ่าย เลขที่เช็ค 3 4 5 6 7 8 1,000 บาท ในวันที่ 3 นะครับ ในวันที่ 4 แล้วเพิ่มรายการ วันที่ 4 ก็จะมีรายรับเข้ามา 120 บาท เพิ่มรายการนะครับ แล้วสามารถที่จะเปิดดูรายการว่าแต่ละวันนะครับมีรับเข้ามาจ่ายออกไปกี่บาทนะครับ เมื่อทำจนครบแล้วนะครับ ให้ไปหน้าหลักด้านรายจ่าย หน้าหลักรายจ่ายนี้นะครับ เราก็สามารถที่จะมาดูว่าใบผ่านนี้นะครับ โดนจ่ายออกไปนะครับ โดนจ่ายออกไปจากเลขที่เช็คอะไรนะครับสมมติว่าจ่ายด้วยเลขที่เช็คนี้นะครับ ให้ไปแบ่งรายการแล้ววาง จากนั้นคลิกออกมานะครับ ระบบก็จะดึงจำนวนเงินและก็วันที่ออกมาให้ด้วยนะครับ จากนั้นกดบันทึกเข้าไป ส่วนที่เหลือนะครับ ให้เพิ่มรายการเข้ามาแล้วไปดูว่าจ่ายนะครับด้วยเลขที่เช็คอะไรอีก แล้วคลิกออกนะครับจำนวนเงินนะครับ ตามแยกประเภทต้องตรงกันนะครับ ดังนั้นให้ลดยอดเลขที่เช็คตัวนี้ 11117.58 แล้วทำการบันทึกนะครับ เมื่อบันทึกนะครับ แล้วยอดเงินตรงกันแล้วนะครับ เขาก็จะซ่อนไว้นะครับ จากนั้นไปที่รายการตามธนาคาร เพื่อตรวจสอบว่ารายการใดนะครับที่ยังแบ่งรายการไม่ครบนะครับ ก็จะขึ้นสถานะว่ามีผลต่าง สามารถที่จะเปิดเข้ามาดูว่าต่างด้วยยอดไหนนะครับ รายการเช็คนี้นะครับโดนจ่ายออกไปแล้วนะครับ ตรวจสอบพบ แล้วก็มีส่วนของวันที่นี้นะครับ ยังมียอดคงเหลืออีกครับ ดังนั้นในระบบก็จะแจ้งเตือนว่ามีรายการใดที่ผิดปกตินั่นเองนะครับ ในส่วนของรายรับนะครับ การใช้งานเหมือนกันนะครับของโปรแกรมที่ 6 ด้านรายรับนะครับ แล้วก็ 6.1 ด้านรายจ่าย การใช้งานการแบ่งรายการก็เหมือนกันนะครับ สามารถที่จะย้อนกลับไปดูในคลิปของโปรแกรมที่ 6 และ 6.1 ได้นะครับ ในส่วนของด้านรายรับมาแบ่งรายการนะครับ รหัส statement สมมุติว่าโดนจ่ายไปที่ statement ที่ 10/1 แล้วคลิกออกนะครับจำนวนเงินต้องไม่เกินนะครับ ต้องไม่เกินยอดของ statement ของรายการแยกประเภทของใบผ่านนี้ แล้วบันทึกนะครับ ถัดไปนะครับ statement เดิมนะครับ 10/1 แล้ว 420 ทำการบันทึกนะครับ หากรายการในใบผ่านนี้นะครับมีหลายรายการ ยอดเงินที่ใส่รหัส statement เข้าไปแล้วนะครับ ก็จะลดลงนะครับไปเรื่อยๆ ดังนั้นถ้าเกิดว่ามีหลายรายการให้เพิ่มรายการได้นะครับ จากนั้นทำการบันทึกข้อมูลนะครับ หากแบ่งยังไม่ครบนะครับ จะขึ้นปุ่มสถานะว่าแบ่งบางส่วน แล้วกลับมาดูที่รายการตามธนาคาร ในส่วนที่ไม่มีผลต่างแล้วนะครับ ในเดือนตุลาคมก็จะหายไปนะครับ ปุ่มสีแดง ส่วนที่ยังมีผลต่างอยู่นะครับ ก็จะโชว์ปุ่มนะครับ สถานะที่การจัดการ สามารถที่จะดูผลนะครับว่ารายการใดที่น่าสงสัยนะครับ สามารถที่จะคลิก เมื่อคลิกแล้วนะครับ ระบบก็จะกรองในส่วนที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับ หลังจากหยุดการใช้งานนะครับ สามารถ สำรองข้อมูล นะครับสำรองข้อมูลเก็บไว้ เพื่อที่จะเรียกคืนข้อมูลเข้ามานะครับ เมื่อกดปุ่มสำรองข้อมูลเสร็จแล้วนะครับ ให้ไปย้ายไฟล์ สำรองข้อมูลนี้เก็บไว้ที่ใดดีนะครับ ในที่ปลอดภัย จากนั้น เมื่อเปิดโปรแกรมนี้ขึ้นมานะครับ เห็นว่าไม่มีข้อมูลอะไรเลยนะครับ ไม่มีข้อมูลอะไรเลย ข้อมูลเสียหายไป สามารถที่จะเรียกคืนไฟล์สำรองข้อมูลนี้กลับมาได้นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้น ต้องทำการ activate โปรแกรมนี้ใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ การใช้งานโปรแกรมนะครับ ก็จะมีวิธีการใช้งานเพียงเท่านี้นะครับ หากท่านใดสนใจนะครับ สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับ สวัสดีครับ